สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซียนอีกแล้ว วันนี้เหมือนเดิมค่ะเซียนจะมา react ตัวอย่างหนัง ซึ่งใครๆก็ต้องรู้ค่ะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของหนังเรื่องอะไรเข้า ใช่ค่ะ นั่นก็คือบุพเพสันนิวาส2ซึ่งทาง gdh เนี่ยเขามีตัวอย่างอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาค่ะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปรับชมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะ หลังจากดูกันเสร็จแล้ว
ฉันชื่อเกศสุรางค์ ฉันย้อนเวลามา อยู่ในร่างของแม่หญิงการะเกด
น้องเกสร
น้องเกสร
มิสเกสร แม่เกสร
แม่เกสร
อ๋อเจ้าชื่ออะไร
เหตุใดถึงพูดว่าอ๋อเจ้า
อ้าว ถ้าอเจ้าไม่ให้พี่เรียกอเจ้าว่าอเจ้า แล้วอเจ้าจะให้พี่เรียกอเจ้าว่าอะไร
Steamboat from Liverpool, England has docked. เรือหลวงเอ็กซ์เพรสใกล้จะถึงสยามแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ
งามช่างงามยิ่งนะ
โอ้ย อ๋อ
เอ็งเป็นใคร วัตถุแข็งๆแบบนี้ อาวุธเป็นแน่
โอ้ยมันคือมือถืออะ
มือถือ
ฉันเจอคำว่ามือถือในสมุดบันทึกของคุณหญิงการะเกดที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์
สาวแว่น ช่างงามยิ่งนะ
วิธีจีบหญิงของท่านมันไม่ work เริ่มจากเอาแว่นกันแดดไปใส่
Oh my god
ท่านใช้ดอกรักแทนปุ่ม love ใน IG เหรอ สุดปัง อะไรทำให้ท่านขุนมั่นใจว่าเกสรคือคนที่ใช่อะ
ข้าฝันเห็นน้องเกสรมานานนับ10 ปี ฝันเห็นนางแต่เพียงผู้เดียว
เบาได้เบาเจ้าค่ะแม่นาย เธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารัก ไม่ต้องจ้อง ฉันไม่เคลิ้ม
ตกลงเจ้าจะบอก
เสียงเคลิ้ม
เจ้ามาที่นี่ทำไม
ปืนเนี้ย พากระผมย้อนเวลามา เพราะมีเรื่องให้พวกท่านช่วย
ลัทธิล่าอาณานิคมของชาวฝรั่งจะมาถึงสยามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มึงอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่กู กูไม่กลัวพวกวิลาในการข้างหน้า สยามเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือไม่
ไม่เคยนะ
เช่นนั้นข้าจะทำให้ประวัติศาสตร์ของเจ้าเป็นเช่นเดิม
โอ้
ลางร้ายเหรอนี่
แบบ
อะไรเล่นลายนะเจ้าคะ
จบแล้ว สมการรอคอยจริงๆค่ะ สมการรอคอยมากๆ อยากดูมากๆ สนุกแน่ๆ และอีกอย่างคือเป็นการย้อนแบบ คือ ไม่ใช่เขาถ้าเกิดเป็นในเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ย ถ้าเป็นละครนะ คือการะเกด การะเกดในแบบว่ายุคปัจจุบันน่ะจะมาแบบว่าอยู่ในอดีตจ้ะแต่เนี่ยคือไม่ใช่ คือการเกิดใหม่ของแม่การะเกดก็จริงในยุครัตนโกสินทร์กับพี่โป๊ปแต่ว่า คนที่ย้อนกลับมาเนี่ย จากปัจจุบันมาอดีตก็คือไอซ์พาริสเฮ้ยคือแบบเขาดำเนินเรื่องคือแบบเขาเขียนเรื่องแบบว่า แค่นี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วอะอยากรู้ว่าคือเขาจะแบบว่า จะดำเนินเรื่องของตัวละครของไอซ์พาริสเป็นยังไง แล้วความรักของพี่โป๊ปกับเบลล่าเนี่ยจะเป็นแบบไหน โอ้ตื่นเต้น ไม่ไหวที่จะดูแล้ว อยากดูมากๆ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ดู React นี้แล้วเกิดชอบ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเสียไม่พลาดแน่นอนค่ะ วันที่ 28 ตรงกับวันพฤหัสนะคะ ช่วงสิ้นเดือน หวังว่าเพื่อนๆจะไปดูกันเยอะๆนะคะ ช่วยอุดหนุนหนังไทยค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับของพี่เบลล่าแล้วก็พี่โป๊ปอย่าลืมไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย